สวัสดีครับย่ำสิมือแรงข้าวแรงครับพี่น้องเป็นภูเวียงบ่ครับ ภูเวียงอยู่ข้างหน้าเห็นป่ะพี่น้องครับเลยมาภูเวียง พี่น้อง มาภูเวียงคนครับภูเวียงเจอเลยพี่น้องครับอืม ครับ มาที่ดูทำ ธุรกิจครับ จะไปภูผาม่านจะไป ศรีบุญเรืองจะไปโนนสังดูพี่น้องแล้วก็เข้าเข้าไปขอนแก่น ตะเวนรถครับ ดูสถานที่ไหนที่เหมาะสม ครับที่จะเปิดร้านครับหาไปเรื่อยๆพี่น้องครับ อย่าลืม บ่รู้ว่าติดเหลืองบ่กล้าบอกพี่น้องครับบ้านโฆษณา เดี๋ยวอย่าป้ายก่อนครับ กาแฟครับพี่น้องเนาะเอาไปอยู่ด้วยกัน ขอบคุณครับภูเวียงพี่น้องครับ ทำแค่ภูเวียง เมื่อถึงภูเวียงเขาก็จะไป ก่อนขับครับไปเรื่อยๆพี่น้อง มานัดโทรทัศน์ ติดเหลืองพี่น้องครับติดเหลือง รีวิวของย่อมเสียครับ เมื่อพี่น้องครับถึงภูเวียงแล้วครับพี่น้องครับ ถึงภูเวียงครับก็ไปเรื่อยๆ มาภูเวียงครับทินเก่าพี่น้องครับเริ่ม ทำงานครั้งแรกตัวนี้นะครับ ที่ภูเวียงพี่น้องครับตั้งปีสอง ตั้งปีสองเก่าครับพี่น้องครับ อยู่นี่นะครับตั้งปีสองเก่า ทำงานภูเวียง ได้เมียคนภูเวียงพี่น้องครับ ครับ ทำงานภูเวียงได้เมียคนภูเวียง ก็ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆครับพี่น้องครับ มันนี้ก็นี่แหละครับหลังจากขายบัตรได้แล้วขอบคุณพี่คุณน้องเด้อ บัตรหัวใจทุก บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงสิบเจ็ดใบครับที่เป็นไลฟ์สด ในช่วงบ่ายสิผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณครับ พี่น้องป้องไป ครับทุกท่าน ครับ วันนี้ก็มาภูเวียงครับไม่คอนเทนต์อย่างต่างๆ ครับ จากคอนเสิร์ตพี่น้องคอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตกลุ่มปิด ผมไม่ได้จัดหรอกครับผมก็เป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ในการเปิดจองบัตรไก่เพิ่นครับพี่น้องครับ อืมเท่านั้นละว่ามีหยังดอก เห็นบ่ครับเทือกเขาภูเวียงพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับผม ครับ เทือกเขาภูเวียงพี่น้องครับ ก็ไปเรื่อยๆพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับคำนี้สิกลับทีเดียว ครับคำนี้สิกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ ครับ สิไปเรียนน้ำครับอดีตเมียเฒ่าพี่น้องครับเพิ่นก็ฮัก ลูกเคยวันนี้ดอกแต่เฮาก็ เฮาก็บ่ไปเรียนพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องครับ รถสิบล้อก็หลายเด้อพี่น้องเด้อภูเวียงนะครับเส้นนี้จะไปนะฮะไปอำเภอ หนองยาคำศรีบุญเรืองหนองบัว ครับก็เข้าอุดรครับเส้นนี้ครับ ครับผม ก็เส้นนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นทาง สีเลนพี่น้องครับ พอมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับเห็นไหมครับภูเวียงพี่น้อง ภูเวียงภูเวียงครับ ไปเรื่อยพี่น้องเนาะ บรรยากาศอำเภอภูเวียง กับ พวกผมเป็นประชาสัมพันธ์พี่น้องครับ ซื้อบัตรซื้อปี้ครับประชาประชาสัมพันธ์เนี่ยเขา ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมีแต่จกกับจกครับ ด้วยความรักศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิบ่มีอย่างเนาะพี่น้องครับ ขี่รถขี่เที่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมครับ ให้ดูเทือกเขาภูเวียงพี่น้องครับ ก่อนออกวันที่สิบเจ็ด สิบแปดกลับมาเที่หนึ่งพี่น้องครับมานี่ครับ เนี่ยกลับมาใหม่ มาคุยกับลูกกับเต้า บรรยากาศที่ กับเป็นธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะ กับเป็นธุรกิจครับพี่น้อง จะเสียที่ไหนครับว่ากันไป ครับ เทือกเขาภูเวียงพี่น้องเห็นป่ะครับเส้นนี้จะไปหนองบัวลำพูพี่น้องกับอุดรครับพี่น้อง บอกยังไงได้พี่น้องเด้อจังหวัดหนองบัวลำพูก็เส้นนี้แหละครับ ครับ เขาภูเวียงกับไปหนองบัวลำพูพี่น้องเนาะ ครับผม ไปครับต่อต่อ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ผมไม่รู้ครับผมเฮ็ดขายออนไลน์ครับเฮ็ดยูทูบเบอร์นำครับ เป็นยูทูบเบอร์ ศิลปินเล่าวครับข้ามไปนี่ครับแล้วก็ไปแล้วครับเป็นคนเสียกลุ่มปิดครับ ก็ไปเรื่อยครับพี่น้องฝนตกแล้วครับฝนเริ่มรินแล้ว เริ่มไล่หน้าไล่ตาเราพี่น้องเนาะครับผมครับ ไก่ไปหกนาทีแล้วพี่น้องครับ หกนาทีแล้วไปที่แบะน้องก่อน มนัสโทรทัศน์ครับพี่น้องเพราะมีอย่างครับ แบะเพิ่นลานมนัสโทรทัศน์พี่น้อง นี่ครับเทือกเขาภูเวียงบอกทั้งหน้าพี่น้องครับเส้นนี้จะไปหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะฝนกำลังตกพี่น้องครับ เดี๋ยวมึงมานัดโทรทัศน์อยู่แถวนี้มาเนาะ ครับ ดู ไดโนเสาร์ครับโอไดนาโม ไดโนแล้วมานัดโทรทัศน์ครับ ผมมาอยู่แถวนี้พี่น้องครับผมจำว่าผิดเลย เอาไปอีกก้อนพี่น้อง ครับเอา ครับ ก็ขอบคุณพี่คุณน้องครับ ร้านผ้าม่านมานาโต้ทัดจุดจ่องเลยเนาะพี่น้อง ครับก็มึงพี่น้องครับวันนี้ก็เข้า ภูเวียงเลยพี่น้องครับผมครับ ครับ เทือกภูนี่ครับเส้นนี้ไปหนองบัวลำพูพี่น้องครับเราก็มาวิธีแรก ให้พี่ให้น้องเมืองมารีวิวครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็โดนอยู่ขอนแก่นจักมือสองมือสามมือนะพี่น้องเนาะ ครับผม เอาครับ พักเบรกไว้เต้นครับพี่น้องครับ